เปิด
ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิ
ที่ไหนวะ
อะ
ที่ไหนนะ
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเทค
ดูดูดู
ธนธนบุรีครับอ่าเรียกสั้นๆว่าเอาอ่า
บุบุรี ครับ เออครับถูกต้องเลยครับ
สั้นไหม อ่า
วันนี้เรามาทำไมครับ
วันนี้คือทางบริษัทเชฟรอนนะครับ และก็ปตทสผและก็เอสแห่งประเทศไทยเอสโซบางจากซีเมนต์
ซีเมนต์ด้วยครับ ให้มาหาพนักงานไปขนปูนครับ
เป็นบริษัทชื่อคล้ายๆกันนะ
ครับ วันนี้มาทำไมครับ
มาเราจะมาดูโปรเจกต์ของเอ่อ
ของใครครับ ใครดีครับ
ฮะ
ใครดี
มันจะมีอยู่สองคนนะครับ
นะครับ เอาเอาเข้าเรื่องเลยครับ
เออเข้าเรื่องครับ ไม่ใช่กูเบื่อ
อ๋อไม่ทราบว่าตากล้อง
ครับ
ครับครับครับชื่ออะไรครับ
รายงานตัวหน่อยครับ
เอาชื่อนคร
ไม่ครับโปรเจกต์ชื่ออะไรครับ
ครับเอ่อนี่คือ Victim Detection Victim Detect Detection
ทำมากี่เทอมแล้วครับจำชื่อไม่ได้ครับ
ขอโทษครับ Victim Detection System for a Rescue Robot นะครับอ่าเป็นระบบตรวจจับเหยื่ออัตโนมัติ
ยังไม่ถามครับยังไม่ถามถามแค่ชื่อครับเอาครับอธิบายนะครับว่าเป็นยังไงครับ
อธิบายอะไรครับ
อธิบายอ่าโปรเจกต์ทำอะไรครับผม
ครับอ่าระบบนี้อ่าโปรเจกต์นี้ทำเกี่ยวกับการตรวจจับเหยื่อ ตรวจจับเหยื่ออัตโนมัติในการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับ โดยจะเราเราเรากำหนดไว้ว่าจะตัวตัวจับไว้อยู่
นอนแล้วนะ
4 ตัวอย่างนะครับ ก็คือตัวจับความร้อนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็การเคลื่อนไหวแล้วก็ sound นะครับ โดยในส่วนของความร้อนนะครับ เราจะใช้เซนเซอร์นะครับ TPA 81นะครับในการตรวจจับรังสีอินฟราเรดจากความร้อนจากวัตถุมานะครับ แล้วทำการแสดงค่าออกมา แล้วส่วนในของคาร์บอนไดออกไซด์เราใช้ MG 811นะครับ เป็น metal oxide นะครับตัวจับคาร์บอนไดออกไซด์ส่วน motion sensor เราใช้กล้องนะครับในการ cap การเคลื่อนไหวของวัตถุนะครับ ในส่วนของ sound คือคือเสียงนะครับ โดยใช้ Wave Energy
ครับ เริ่มเบื่อแล้วครับ เริ่มไม่อยากฟังแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ อันนี้คือระบบภาพรวมครับอันดูดูดูเลยครับดูเลยครับ
ภาพรวมนี่กี่รูปครับ
หลายรูป
อ๋อ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับ
ไม่ครับที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านแล้วครับทะเลาะกันอยู่ครับ อันนี้นะครับก็คือตั้งรูป เอ่ออ่ะอันนี้นะครับเอ่อ scope นะครับ อันนี้ก็คือวัดสัญญาณเสียงนะครับ โดยจะมีเสียงที่เราพูดเข้าไปนะครับ
ไม่พูดพูดอย่างนี้แหละครับ
ขอโทษครับ
ช่วยด้วยอย่างนี้เหรอครับ
ครับเอ่อเป็นเสียงงั้นก็คือจะตรวจจับเสียงที่ amplitude ที่สูงนะครับเข้าไป
แล้วรูปล่ะครับ
เดี๋ยวสิครับใจเย็นสิครับ
มาแล้วครับ
ถ้าเมื่อเมื่อถ้าเกิดว่า scope เนี่ยจับได้เนี่ยซาวมันจะขึ้นสีแดงนะครับ จากข้างล่างนี่นะครับ มันไม่ขึ้นแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ
ครับไม่ฟังแล้วขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ครับ
ครับผม ไปเลยครับ ไปเลย